ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่องน้องซ่าเหมือนเดิมเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นปืนพกใหม่นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูของแต่งปืนพกใหม่ก็ได้มีตู้ปืนมาใหม่นะครับผมตู้ของไม่ใช่ตู้มันไม่เชิงตู้ปืนนะครับผมเป็นตู้ของตัวละคร Legend นะทุกคนไปของหลัก แล้วก็ลองมาก็จะเป็นปืนพกนะครับผมอันนี้คือพกใหม่นะครับผม จะยิงออกทีละ3นัดนะครับผม ประมาณนี้เลยทุกคน ของในตู้ก็จะมีอย่างแรก Combat Axe นะครับผม ต่อไปคือกระเป๋า ต่อไปคือตัวละคร Legend นะครับผมเทเอาเรื่องนะ ต่อไปคือ jetpack นะครับผมนี่ ต่อไปคือเนเลยนะครับผมเต็งๆต่อไปคือ Calling Card ทุกคน เทเอาเรื่องนะ ต่อไปคือ DR-H นะครับผม มันไม่ได้โชว์ปืนเดี่ยวทุกคน ต่อไปคือปืนพกใหม่นะครับผม ต่อไปคือขวานนะครับผมเฮ้ยเท่เท่เท่ต่อไปคือท่างอปืนทุกคนดู งอทำไม อือหือ โอ้โห แล้วก็ ดูปืนแล้วก็ทิ้งเพื่ออะไรเนี่ยโอ้โหเก็บไป ผมก็มีงบอยู่ทั้งหมด274 CP นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับถ้ากดแล้วก็ไปเลย ว้าว อย่างแรก Combat Axe โอ้โหต่อไป60 60ได้อะไร ซื้อเลยมันจะไปเด้งให้ความหวังทำไมเนี่ย จะเด้งให้ความหวังทำไมเนี่ยเอา กดที่เพอ โอเคพอจบเลิกโอ้โห น้ำตาจะไหลได้ calling card โอเคพอจบเลิกโอ้ทีวีไม่พอแล้วเลิกพอ ไม่เอาแล้ว <laughs> น้ำตาจะไหลก็เกิด ก็ เดี๋ยวไปดูของแต่งปืนผมกันนะครับผม intro มา ก็มาอยู่ตรงนี้กันก่อนนะครับผมก่อนที่ไปดูของแต่งปืนก็ไปดูภารกิจของปืนก่อนนะครับผมก็อย่างแรกกดไปที่ลายซีซั่นนะครับผมแล้วก็ไปที่มือ นี้เลย มือที่ผิวไหวนะทุกคนแน่ ก็ภารกิจมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม อย่างแรกก็คือการเล่น3แมตช์ในโหมดใดก็ได้นะครับผม แล้วก็ผมแนะนำให้เป็นโหมด Free for All นะครับผมเพราะว่ามันได้จบเกมไว ต่อไปคือใช้ปืนพกฆ่าคนในโหมด MP 15 คนนะครับผม ต่อไปคือฆ่า 30 คนด้วยปืน NW11 นะครับผมก็คือตัวปืนพก เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ปืนพกตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เลย ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวแป๊บ ต่อไปก็นี่เลยนะครับผมฆ่า 30 คนด้วย MW11 โดยใส่ perk FMJ นะครับผม ก็ให้ใส่เป็นตัว perk เจาะเกราะนะทุกคนครับ ต่อไปคือฆ่า 30 คนด้วยปืนพกติดอุปกรณ์ใดๆ เพียง 4 ชิ้นเท่านั้นนะครับผมก็คือเราเอาปืนพกอะไรก็ได้นะครับผมติดอุปกรณ์ 4 ชิ้นนะครับผม ต่อไปคือฆ่า 5 คนด้วย Headshot ใช้ปืนพกติดอุปกรณ์ใดๆเพียง 3 ชิ้นนะครับผมก็คือเราต้องติดอุปกรณ์ใส่ปืนพก 3 ชิ้นนะครับผม แล้วก็เอา ปืนพกไปยิงหัว 5 หัวนะครับผม ภารกิจสุดท้ายคือชนะ 7 แมตช์ด้วยโดยใช้ F ก็ภารกิจสุดท้ายก็คือชนะ 7 แมตช์ MP โดยใช้ J358 นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูของแต่งปืนของผมกันเลย ในอะไรมาดูหน้า loadout ของผมกันเลยนะทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ ปืนผมยังอัพไม่เต็มนะครับผมถ้าอัพเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมา เล่นอีกทีนะครับผม อันแรกผมใช้เป็นตัวพานท้ายตัวนี้นะครับผม แต่ผมคิดว่าถ้าตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้นะครับผมถ้าใครอัพเต็มแล้วก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับผม ต่อไปคือ OWC Laser นะครับผม ต่อไป ตัวนี้ผมถ้าใครยังอัพปืนไม่เต็มแบบผมแนะนำไม่ใช้ตัวนี้แต่ถ้าใครอัพเต็มแล้วผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว lightweight ตัวนี้นะครับผม เพราะเราจะได้ยิงไวขึ้นนะครับ ต่อไปคือ magazine Mag A นะครับผม ต่อไปคือ grip ตัวต่อไปคือ grip ถ้าใครยังไม่เต็มก็ใช้ตัวนี้ แต่ถ้าใครเต็มแล้วถ้าใช้เป็นตัว stripper grip ตัวนี้นะครับผมก็จะดีขึ้นนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูgameplay ของผมกันเลย ไปกัน ผมก็ได้เป็นโหมด Hardpoint ด่าน Shophouse นะครับผม มา ก็เป็นปืนพกที่ยิงทีละสามนัดอะทุกคน เดี๋ยวผมยิงให้ดู แน่ แน่ยิงเหมือนปืน M16 อะไรอย่างเงี้ย snipe ล็อกผมแน่นั่นไง แดงมาจากไกล โอ้เดี๋ยว เสียว snipe นี่แน่ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด ขอล้วง snipe แป๊บ ทำอะไร โอ้ยยิงไม่ทัน ตาย ตาย ตายหมด โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอโทษโอ้โห เกือบแล้ว อ้าว ข้อเสียคือกระสุนหมดไวอ่ะทุกคน ไวจัด ไวไป ไป B B เอ้ย ไม่ใช่ไป B ไปจุด โอ้โห เฮ้ยกระสุนหมดไวไป โอ้ เดี๋ยว ถ้าจะยิงหัวแม่นอะไรขนาดนั้น โอ้โห ก็เกินโหดเกิน ขอละกันเดี๋ยว
Hardpoint is ours.
โอ้นั่นไง EMP ด้วย EMP นำหน้ามาก่อนเลย นี่แน่
Hardpoint lost.
เฮ้ยไม่ตาย
Hardpoint
โอ้งานเข้าแล้ว ตายไปดิ
Enemy down.
โอ้ก็
โอ้ ระเบิด
โอ้โห ตายหมดตายหมด นี่แน่
Hardpoint locked down.
โอ้เกือบตายครับ
Enemy down. UAV online.
มาจะมาทางไหนจะมาทางไหน
Targets in sight.
นี่แน่หัวแตกหัวแตกครับ โอ้โหอยู่กันเยอะไป เยอะเกินนะบางที โอ้โหเกือบแล้ว อยู่กันเยอะเกินนะบางทีอะ
Hardpoint contested.
สามนัด sniper โอ้โห ยิงไกลก็ไม่หวั่นนะกระบอกเนี้ยโอ้โหโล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  ขอโทษได้ไหมล่ะโล ทีนี้หัวแตกไปดิ
Hardpoint identified.
โอ้ยโอ้โหปลาอะไรเมื่อกี้ปลาอะไรอะ
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
หาประเด็นเอ้ยมันเข้าจุดวางแป๊บนึง ฮัลโหล ฮัลโหลยิงโนสโกโอ้ยตัวโอ้โหเกือบไม่รอดโอ้โห เกือบแล้วเกือบตาย ก็เกินไปจะเอ๊ะ นี่ไงโอ้โห3 เมตรสุดท้ายจะฆ่าใครได้ เรียบร้อยขอโทษเพื่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้โห กระสุนหมดอ่ะ ปืนนี้กระสุนหมดไวไปนิดนึง เพราะปืนมันแบบ กึ่งกึ่ง full กึ่งกึ่ง auto ด้วยทุกคนปืนเลยหมดไวอ่ะ อันนี้ก็ยิงได้ยิงเอาเลยเนาะไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ
Enemy airstrike incoming.
โอ้ย cluster strike
Be careful.
อุ้ยอุ้ยเจ็บ เอาดิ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 เจอ drop shot ไปดิ
Hardpoint identified.
ต้องหมดโอ้
โอ้โหยิงจากไหนวะ
เกินนี่มาจากไหนครับเนี่ย ไม่ไหวนะ มาดิ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ฮัลโหลไกด์อู้เยอะว่ะ อู้เก็บได้สองแป๊บนึง
Keep on them. We're winning this one.
กระดิบ ความตายกำลังคืบคลานเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวได้เสียสไนดิวิ่งช้าเลยเสียสไนแหละ ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว sniper ความตายก็คือค่อยๆคืบคลานเข้าไป นี่ไงความตายมาแล้ว ชะตาขาดไปดิโอ้ sniper โอ้ยิงลอดช่องอย่างนั้นเลยเหรอ ก็เกินก็เกินไป ปึ๊บไม่โดนใครหรอกก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็150ต่อ31นะทุกคนคือ เฟียจัด นี่ยิงผมก่อนด้วยก่อนปิดฉาก เฮ้ยโป่งเม็ดเดียวพอ ไปดูสกอร์แล้วก็คิวของผมกันดีกว่าทุกคน ไป ผมก็แต้มทั้งหมด 4,704 แล้วคน หอดเก้น ท่านี้ไม่เคยเบื่อ เดี๋ยวจัดไปดูคิวไปดูคิวไปดูคิว ไปดูคิวกันดีกว่า ไปดูคิวกันดีกว่า ผมก็ได้คิวมาทั้งหมด33คิวนะคน จัดว่ารอดเท่ ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปของผมพาวันนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าปืนพกนี้ถ้าคิดว่าอัพเต็มน่าจะเล่นดีกว่านี้นะคน เพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่สำคัญกับกระบอกนี้ก็คือเดี๋ยวก็คือตัว นี้เลยนะครับผมเป็นตัว lightweight นี้ก็สำคัญกับกระบอกนี้นะครับผม สำคัญเอาเรื่องเลยอะทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบายฟิว